สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Channel JANJAO นะครับ หลังจากที่ผมหายไปก็ไม่นานเท่าไหร่ <laughs> โอเค วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stay Alive นะครับ เป็นเกม น่าจะเพิ่งมาใหม่นะครับ ก็แนวคล้ายๆกับ Last Day on Earth นะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะครับ ยิ่งผมยิ่งเก่งภาษาอังกฤษอยู่ <laughs> ไม่ใช่ เอ่อ ไม่เก่งเลยครับ <laughs> งูงูปลาปลาไปนะ ก็จะมีการคราฟของนะครับ มีซอมบี้แล้วก็มีภารกิจให้เราทำนะครับ ผมก็เล่นได้มาแบบ สักพักหนึ่งนะครับ โอ้คอแห้งเอ่อตอนนี้เขาให้เราไปหา ไอ้เบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ห้าอันผมได้มาแล้วสามเดี๋ยวเดี๋ยวคอแห้งหาก่อน อันนี้เก็บไม้ได้นะครับ ไม้เราก็เอาไปคราฟได้นะ พวกหินก้อนใหญ่ๆ เราต้องมีพวก น่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกเลื่อยนะครับ แล้วก็เชือก ยี่สิบ อัน ค้อน แล้วก็ อันนี้เหมือน เขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งเบอร์รี่อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวทุกคนผมตามหาก่อน ไอตัวกวางนะครับที่มันวิ่งไปเมื่อกี้ เราสามารถฆ่าได้นะครับ มันก็จะมีพวกหนังแล้วก็เนื้อให้เราเอามาทำเสื้อผ้าหรือเปล่า น่าจะเสื้อผ้าก็น่าจะได้แหละ ดูทรงละ เดาเอานะครับ <laughs> เกมไม่มีภาษาอังกฤษ โอเคเห็นละ ไม่ใช่ ไม่มีภาษาไทย พูดผิด ครบแล้วนะครับ อืม เราได้หินมาสิบอัน แล้วก็เคลียร์ไป โอเค ทีนี้ครับ The Stone Axe ล่ะ ครับ The Stone Axe ล่ะ เหมือนกับไอ้ที่ตีหินได้ใช่ไหม อ่า ต้องมีท่อนไม้นะครับ มีไม้นั่นแหละ แถวนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะ อืม อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่ง ชิวๆ โอเคเห็นละ เราก็กดมาที่รูปตัวนี้นะครับ อืม สี่อัน อันนี้สาม เรามีสอง นี่ไง โอเค ปึ๊บ คราฟได้ละ ตัวนี้มันต่างกันยังไง สโตน อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า น่าจะเอาไว้ขอหินไป โอเค เคลียร์ แล้วก็ คุส คุสดาวเดอะ อืออืออะไรเนี่ย <laughs> คุส คุสดาวเดอะ ตีเหรอ โอ้เป็นภาษาไทยได้นะครับ อืม ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวแบบว่าฆ่าซอมบี้ แล้วก็คราฟของอย่างนี้นะครับ เอาชีวิตรอดก็โหลดมาเล่นดูนะครับ เผื่อชอบนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย